สวัสดีครับ พบกับช่างนิกรทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับผม วันนี้ผมมาอัปเดตงาน พระปางสุโขทัยนะฮะ พร้อมฐานนะครับ เป็นทำแกะสลักมาจากหินเขียวอินเดียนะครับผม หน้าตัก สิบห้า นิ้วนะครับ หน้าตัก สิบห้า นิ้วนะฮะ พร้อมฐาน ฐานเพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ขัดเงาเรียบร้อยแล้วนะครับผม พระได้ทำการขัดเงาเรียบร้อยพร้อมฐานนะครับ องค์นี้หน้าตัก สิบห้า นิ้วนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถ ทักไลน์หรือโทรมาสอบถามทาง ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้หน้าโพสต์นะครับผม เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม สามารถโทรมาทักถามกันก่อนได้นะฮะ ไม่ ไม่สั่งไม่ว่านะฮะ โทรมาพูดคุยกันก่อนนะฮะ ว่าให้ท่านมีความเข้าใจในเรื่องของราคา หินที่จะทำแบบพระที่จะสั่งนะครับ ให้ท่านมีความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าเออราคาเท่าไหร่ หินเป็นยังไง หินยังไงควรทำ ทำปางไหนบ้างได้บ้างนะครับ นะครับผม ให้ท่านมีความรู้ก่อนฮะ หรือให้ให้ผมทำตามทุนที่ท่านมีก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเล็กลงมาหน่อย อาจจะเป็น ห้า นิ้ว หรือ เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว หรือ หรือจะใหญ่มากกว่านั้นนะ ถ้ามีทุนมากนะครับผม ช่างนิกรยินดีนะฮะ สุดท้ายนี้ฝาก ทุกคนกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิป งาน ใหม่ๆที่ผมอัพลงนะครับ ว่าผมจะอัพลงงานอะไรนะครับผม ฝากผลงานช่างนิกรด้วยนะครับ อาจจะไม่เก่งมากแต่ก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ ทักไลน์มานะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดทางไลน์ให้ให้ให้ชมนะครับผม มันมีหลายรูปแบบมากเลยนะฮะที่ลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะฮะ และผมก็ เอางานมาลงได้บางส่วนนะฮะ ถ้าเป็นงานของผมเองที่ยังไม่ได้ ขายออกผมก็สามารถลงโฆษณาได้นะฮะ แต่สำหรับงานลูกค้าที่ขายไปแล้ว ผมต้องขออนุญาตเขาก่อนนะฮะในการนำมาลง YouTube นะครับผม ในช่อง YouTube นะฮะ ต้องขออนุญาตเจ้าของงานเขาก่อนนะครับ ผม ฝากสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ